ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่ายแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้
ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะเหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ
ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไปเขาจะพูดว่าฉันวิ่งได้เร็วมากไม่มีใครแซงฉันได้หรอกคำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่าโอเคเขาอาจจะวิ่งเร็วที่สุดจริงๆแต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย
ต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง
คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่าเข้า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลา1 วันในการไปถึงจุดหมายเดียวกันกับที่กระต่ายสามารถไปได้ภายในเวลา1 นาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาไปหาสัตว์ตัวอื่นๆและบอกว่าเขาอยากจะแข่งขันกับกระต่าย
นายอยากแข่งกับเขางั้นเหรอ สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดยังเอาชนะกระต่ายไม่ได้เลย นายจะชนะได้ยังไง เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน
ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่นจนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกันไปทั้งป่า
กับฉันเนี่ยนะ จะวิ่ง จะแข่งวิ่ง ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไม่แข่ง เราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม ได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน
เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไป เจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจเจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
หลังจากนั้นไม่นานโดยท่าทางโอหังของเขา กระต่ายก็มาถึงสนามแข่งพร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ
มาแข่งให้จบๆไปเถอะ ฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อยพวกเขาก็เข้าที่
ใครไปถึงเส้นสีแดงที่ปลายป่าก่อนเป็นผู้ชนะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย สัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว หลังจากวิ่งไปสักพัก กระต่ายหยุดและมองไปข้างหลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยคืนนี้ซะแล้ว ฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า
กระต่ายกินแครอทจนเสร็จ มองไปที่ถนนและเห็นเต่ากำลังมาจากไกลๆ ด้วยรอยยิ้มแสยะเขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และเงียบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายพลอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน ในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่าย เขาเห็นว่ากระต่ายกำลังหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุด สักพักหนึ่งกระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาโยนเต่าขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขัน เดินไปหากระต่าย
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่า และผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ
นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน
ฉันควรจะกลับแล้วล่ะ บ้านฉันต้องเดินทางไปอีกไกล
เจ้าเต่ายิ้มและเริ่มออกเดินทาง กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดีและรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวดและก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สัตว์ในฟาร์มถูกทิ้งไว้โดยไม่มีอาหารให้ แม่ไก่แดงตัวน้อยจึงตัดสินใจเดินไปรอบๆทุ่งเพื่อหาอะไรกิน ตอนแรกเธอเดินไปหาวัว เธอจะไปเดินรอบๆทุ่งกับฉัน เพื่อหาอะไรกินไหม
โมไม่ละ มันร้อนเกินไป ฉันไม่อยากกิน
ปอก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 เธอจะมาช่วยฉันหาอาหารไหม
ไม่ได้หรอก มันร้อนเกินไป ฉันไม่อยากขยับเลย
ต่อมาเธอจึงไปหาสุนัข ปอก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 เธอจะมาช่วยฉันหาอาหารหน่อยได้ไหม
ไม่ละ ร้อนเกินไป ฉันไม่เดินตอนร้อน
สุดท้ายเธอจึงเดินไปหาเป็ด ปอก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 เธอจะมาช่วยหาอาหารกับฉันไหม
ไม่เอาละมันร้อนเกินไป ฉันขึ้นจากน้ำไม่ได้หรอก
เมื่อไม่มีใครอยากมากับเธอ แม่ไก่แดงตัวน้อยจึงตัดสินใจออกจากฟาร์มไปโดยลำพัง ในขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ เธอพบเมล็ดข้าวสาลีอยู่ที่พื้น เธอดีใจมากและกลับไปที่ฟาร์ม เธอตัดสินใจปลูกเมล็ดข้าวสาลี และคิดว่าเพื่อนๆจะช่วยเธอ
นี่เจ้าวัว ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี เธออยากมาปลูกกับฉันไหม
ไม่ บอกแล้วไงว่ามันร้อนเกินไป
แม่ไก่จึงไปหาหมู
หมู ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี อยากจะมาช่วยฉันปลูกไหมล่ะ
ไม่ได้หรอก อากาศร้อนเกินจะมาทำอะไรอย่างนี้
จากนั้นเธอจึงไปหาสุนัข
นี่เจ้าสุนัข ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี เธออยากมาช่วยปลูกไหม
ไม่ มันร้อนเกินไป
ในที่สุดเธอก็ไปหาเป็ด
นี่เป็ด ฉันไปเจอเมล็ดข้าวสาลี อยากช่วยฉันปลูกไหมเอ่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันขึ้นจากน้ำในอากาศแบบนี้ไม่ได้
เอาล่ะ งั้นฉันจะปลูกเอง
เมื่อเธอเห็นว่าไม่มีใครอยากช่วย เธอจึงตัดสินใจปลูกเมล็ดข้าวสาลีด้วยตัวเอง หลายสัปดาห์ผ่านไป หน้าฝนก็มาเยือน เมล็ดเติบโตขึ้น แต่ดงหญ้ารกในสวนต้องได้รับการทำความสะอาด
ใครจะช่วยฉันทำความสะอาดหญ้า
ตอนนี้มันเป็นโคลนเต็มไปหมดเลย ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก
ไม่เอาละฉันไม่อยากออกจากที่
เดี๋ยวฉันสกปรกทำไม่ได้หรอก
รู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้ ช่วยไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำเอง
แม่ไก่แดงตัวน้อยเริ่มถางพงหญ้า ท่ามกลางต้นอ่อนที่แตกหน่อ หลังจากนั้นไม่นาน ข้าวสาลีก็เริ่มเติบโตขึ้น ตอนนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวสาลีแล้ว แม่ไก่ไปหาเพื่อนๆ และถามว่ามีใครอยากช่วยเธอเก็บเกี่ยวพืชบ้าง
นี่เพื่อนวัว ข้าวสาลีโตแล้ว เธอมาช่วยเก็บเกี่ยวพืชผลหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอก
นี่หมู รู้ไหมว่าข้าวสาลีพร้อมแล้ว มาช่วยฉันเก็บหน่อยสิ
ไม่เอาไม่ช่วย
นี่สุนัขเพื่อนยาก ข้าวสาลีโตพร้อมแล้วนะ เธอมาช่วยฉันเก็บหน่อยได้ไหม
ฉันเหรอ ไม่มีทาง
ไงเป็ดน้อย ข้าวสาลีพร้อมแล้วนะ เธอมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ได้ งั้นฉันจะทำเอง
แม่ไก่แดงตัวน้อยทำงานจนถึงกลางคืน เธอเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวทีละอันโดยลำพัง ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนข้าวสาลีให้กลายเป็นแป้ง เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆอีกครั้ง
นี่ทุกคน เราต้องบดข้าวสาลีเพื่อทำเป็นแป้ง มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฉันช่วยไม่ได้หรอก ได้เวลาให้นมแล้ว ฉันขยับออกจากที่ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน ได้เวลานอนพอดี
ฉันช่วยไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้หรอก ต้องลงไปในน้ำเพื่อคลายความร้อน
แม่ไก่บดข้าวสาลีในโม่ข้าวจนได้แป้งออกมา
มาทำขนมปังสุดอร่อยกันดีกว่า
แม่ไก่ไปหาเพื่อนๆและต้องการให้โอกาสสุดท้ายกับพวกเขา
ฉันจะทำขนมปัง เธออยากมาช่วยไหม
ไม่ละฉันไม่อยู่ในสภาพทำงานตอนนี้
แล้วเธอล่ะ เจ้าหมู
ไม่ใช่วันนี้ล่ะ ฉันเหนื่อยเกินกว่าจะช่วย ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ละแถมฉันยังไม่รู้วิธีทำขนมปังด้วย
คราวนี้แม่ไก่โกรธมาก เธอไปที่ครัวโดยลำพัง ตอนแรกเธอทำขนมปังด้วยแป้งที่เธอบด จากนั้นก็ขึ้นรูป และสุดท้ายก็นำเข้าเตาอบและรอให้อบเสร็จ หลังจากที่กลิ่นหอมหวนชวนน่ากินของขนมปังฟุ้งไปทั่ว เธอจึงนำขนมปังออกมา เธอเดินออกไปนั่งที่โต๊ะในสวน จากนั้นจึงเรียกเพื่อนๆ
นี่ทุกคน ขนมปังเสร็จแล้วนะ ใครอยากกินกับฉันบ้าง
เมื่อได้เห็นขนมปังอันน่าทึ่งที่อยู่หน้าแม่ไก่ พวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหาเธอภายในพริบตา
ฉันอยากกิน
โอ้ฉันด้วย กำลังหิวพอดี เลือกเวลาได้เหมาะไปเลย นี่ฉันด้วยแม่ไก่
ฉันชอบกินขนมปังมากเลย มากินกันเถอะ
ไม่ได้หรอก ฉันทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย ฉันเท่านั้นที่สมควรจะได้กิน ทั้งหมดเป็นของฉัน
ด้วยความอยากอาหารอย่างมาก แม่ไก่เริ่มกินขนมปังของเธอ แต่ก็ไม่สามารถทนเห็นเพื่อนๆที่หิวโหยได้
ตั้งแต่นี้ไป ถ้าเธอสัญญาว่าจะช่วย ฉันถึงจะแบ่งขนมปังให้
สัตว์ทั้งหมดในฟาร์มรู้สึกละอายใจและเสียใจมาก เขารู้ว่าเธอพูดถูก
เราสัญญาว่าจะช่วย จากนี้จะไม่ขี้เกียจอีกแล้ว
แม่ไก่รู้ว่าเพื่อนๆได้รับบทเรียนแล้ว เธอจึงแบ่งขนมปังให้ ด้วยความหิวโหย ตอนนี้พวกเขาก็มีความสุขด้วยท้องที่อิ่มแปร่เต็มไปด้วยอาหาร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในช่วงที่ฤดูร้อนกำลังเบ่งบาน สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่า นกและแมลงทั้งหลายกำลังดื่มด่ำกับฤดูร้อนให้มากที่สุด และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ขาดแคลนเรื่องอาหารเลย เป็นวันที่แสนปกติสำหรับเจ้าตั๊กแตนจอมขี้เกียจ เขากำลังแทะกินรากสมุนไพรที่เก็บมาขณะเล่นไวโอลินและร้องเพลงอยู่ใต้ต้นไม้
โอ้ช่างเป็นวันที่สวยงามลาลาลาฉันจะร้องรำทำเพลงพร้อมกับไวโอลินคู่กายและฉันไม่รู้เนื้อเพลงต่อแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร
เมื่อเขาร้องเพลงแสบแก้วหูนี้เสร็จ เขาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง จึงตั้งใจฟัง เพื่อต้องการรู้ว่าเสียงมาจากไหนและมาจากใคร เขารีบกระโดดสูงไปยังกิ่งไม้ และตรงนั้นเองเขาเห็นทางเดินของมด พวกมันกำลังเดินแถวราวกับทหาร เหล่ามดต่างขนเมล็ดพืชและผลไม้แห้งที่หล่นจากต้นไม้ด้วยความยากลำบาก ตั๊กแตนกระโดดไปที่พื้นและด้วยความงุนงงเขามองดูกองทัพมดเดินจนหายไป
ไม่เคยเข้าใจมดพวกนี้เลยทำงานกันตลอดเวลา
ทันใดนั้นเองเขาก็สังเกตเห็นมดตัวหนึ่งกำลังเดินมาทางเขา เจ้ามดกำลังพยายามขนเมล็ดที่ใหญ่กว่าตัวเองมาก
ฮึบโอ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ยฮึบโอ้ย
ทันทีที่เขาเดินผ่านตั๊กแตนไปเจ้ามดก็ทำเมล็ดตก จริงๆแล้วเขาต้องการการพักผ่อน เจ้าตั๊กแตนจ้องมดด้วยแววตาไร้ความหมาย
นายกำลังจะย้ายบ้านเหรอ เปล่า อย่าบอกนะว่ามีมหันตภัยใหญ่กำลังมาเพราะอย่างนี้นายถึงหนีใช่ไหมเปล่าอ้าวงั้นถามหน่อยว่านายทำอะไรอยู่เรากำลังขนอาหารไปที่รังของเราอ๋องั้นพวกนายคงจะมีแขกมาเยี่ยมเยือนเยอะแยะเลยสิ เราตุนอาหารไว้สำหรับหน้าหนาวนะนายตุนอาหารไว้สำหรับหน้าหนาวเหรอเพื่ออะไรล่ะอีกอย่างทำไมต้องรีบขนาดนี้ยังอีกต้องนานกว่าจะเข้าหน้าหนาวใช้ชีวิตสบายๆหน่อยดื่มด่ำกับหน้าร้อนตอนนี้เถอะอย่างนั้นเหรองั้นนายว่าเราควรทำยังไงตอนหน้าหนาวล่ะฉันแน่ใจว่าเราต้องหาอะไรสนุกๆได้แน่อย่ากังวลไปเลยนายก็ห่วงสนุกอย่างเดียวถามหน่อยเถอะว่าเราจะกินอะไรเดี๋ยวค่อยคิดตอนหน้าหนาวเริ่มตอนนี้มันหน้าร้อนแล้วก็มีอาหารมากมายอยู่ทุกที่เลย
เจ้ามดฟังเรื่องไร้สาระของตั๊กแตนจอมขี้เกียจมามากพอแล้วและพยายามจะแบกเมล็ดบนหลังเขาอีกครั้ง
ฉันต้องตามเพื่อนให้ทันนายช่วยวางเมล็ดนี้บนหลังฉันหน่อยได้ไหม ศิลปินนักร้องอย่างฉันไม่ควรมาแบกอะไรหนักๆแบบนี้หรอก
หลังจากที่ได้ยินคำตอบจากตั๊กแตนแล้ว เจ้ามดก็มองตั๊กแตนอย่างไม่อยากจะเชื่อ และพยายามแบกเมล็ดขึ้นหลังต่อไป
บางทีฉันก็อาจจะพอช่วยได้บ้าง
ตั๊กแตนหยิบเมล็ดโตขึ้นมาจากที่พื้น และวางไว้บนหลังมด เจ้ามดขอบคุณเขาและเริ่มออกเดินทางต่อไป
ช่างเป็นความพยายามที่สูญเปล่าจริงๆ
ตั๊กแตนยังคงนอนใต้ต้นไม้ต่อไป หลังจากกินอะไรรองท้องแล้ว เขาก็เริ่มเล่นไวโอลิน
โอ้ช่างเป็นวันที่สวยงามลาลาลาฉันจะร้องรำทำเพลงกับไวโอลินคู่กายฉันจะได้แต่งเพลงต่อได้ลาลาลา ลา
ทันใดนั่นเองเจ้ากระรอกก็โผล่หัวออกมาจากต้นไม้
ลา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 
พอแล้ว พอแล้วพอเถอะนะพอเลยไปร้องเพลงที่อื่นไปเขาจะพักผ่อนกัน
เจ้าตั๊กแตนหยุดร้องเพลงทันทีเขาเหลือบมองกระรอกคว้าไวโอลินและจากไป
เขาไม่รู้จักซาบซึ้งในศิลปินแห่งป่า
เมื่อวันฤดูร้อนอบอ้าวดำเนินต่อไป พวกมดก็ยังคงแบกอาหารไปยังรังต่อ ในขณะที่ตั๊กแตนก็ยังกินเดินเล่นไปมาร้องเพลงและเล่นไวโอลินอย่างสนุกสนาน ในที่สุดฤดูหนาวอันเยือกเย็นก็มาถึง วันหนึ่งเมื่อเหล่ามดตื่นขึ้นพวกเขามองไปข้างนอกจากรังและเห็นว่าทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน พวกเขาได้แต่นึกถึงสัตว์อื่นๆที่ต้องอยู่ในความหนาวเหน็บและหิวโหย ในทางกลับกันเนื่องจากพืชทั้งหมดถูกหิมะปกคลุมเจ้าตั๊กแตนจึงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเขาตัวสั่นเทาไม่เหลือแรงจะทำอะไรและไม่สามารถร้องเพลงหรือเล่นไวโอลินได้เลยด้วยความยากลำบากสุดๆเขาพยายามจะเดินบนหิมะทันใดนั้นเขาก็คิดถึงวันฤดูร้อนอันอบอุ่น
วันเวลานั้นช่างดีเหลือเกินมีอาหารอยู่ทุกที่กินอิ่มท้องทุกวันมีความสุขตลอดเวลา
ณตอนนี้เขาคิดถึงเจ้ามด ที่ขนอาหารไปยังรังของตนตลอดฤดูร้อน จากนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าตนเองไม่ชอบความคิดนี้เลย เขาไปล้อเจ้ามดไว้ตอนช่วงฤดูร้อน แล้วอย่างนี้เจ้ามดจะช่วยเขาไหมนะและตอนนี้มันก็หนาวเกินกว่าที่เจ้าตั๊กแตนจะเดินได้
ไม่มีเวลามาคิดถึงศักดิ์ศรีแล้วต้องไปขอความช่วยเหลือจากมด
เขาตรงไปยังรังของมด เขายืนอยู่หน้าประตูและตะโกนขึ้น
มีใครอยู่ไหม โปรดช่วยด้วย ใครกัน
เขาได้ยินเสียงจากรัง เจ้าตั๊กแตนตอบด้วยพละกำลังสุดท้าย
มดเพื่อนรักนี่ฉันเองตั๊กแตน ขอให้ฉันเข้าไปหน่อยเถอะ
เมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมด ราชินีมดก็เข้ามาหาเจ้ามดน้อย มีอะไรกัน ใครต้องการความช่วยเหลือ
ก็แค่ตั๊กแตนจอมขี้เกียจตัวหนึ่งที่นั่งนั่งนอนนอนร้องเพลงไปวันๆผมว่าเขาหิวและต้องการความช่วยเหลือ
ใครก็ตามที่มาอยู่ที่ประตูเราและต้องการความช่วยเหลือไม่ควรถูกปฏิเสธ ราชินีและมดทั้งหมดมายังประตูรัง และเปิดออก เจ้าตั๊กแตนนอนล้มอยู่ในหิมะตรงนั้น เพราะเขาไม่มีแรงเหลืออีกแล้ว เหล่ามดรีบนำตัวเขาเข้ามาและแบกเข้าไปในรัง ตั๊กแตนรู้สึกตัวอีกครั้งเพราะความอุ่นของรัง เหล่ามดให้ทั้งน้ำและอาหารกับเขา เมื่อเขารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว เจ้าตั๊กแตนจึงขอบคุณราชินีและเดินไปหาเจ้ามดน้อย
ฉันไม่ยุติธรรมกับนายเลย นายตั้งใจทำงานตลอดหน้าร้อน ในขณะที่ฉันนั่งเล่นร้องเพลง แล้วนายก็เตือนฉันแล้ว แต่ฉันก็ไม่ฟัง ฉันเสียใจ นี่ควรเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับนาย เราก็อยากสนุกตอนหน้าร้อนเหมือนกัน แต่เราก็ต้องคิดถึงอนาคตด้วย หากเราไม่หาอาหารไว้ช่วงหน้าร้อน เราก็อาจตกอยู่ในที่นั่งเดียวกับนาย
ตั๊กแตนอยู่ในรังมดไปสักพัก เขามีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาต้องจากกัน เหล่ามดก็ให้อาหารตั๊กแตนติดตัวไป
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง พวกท่านช่วยชีวิตฉันไว้ และฉันจะไม่ลืมเลย แล้วฉันก็จะไม่ขี้เกียจอีกต่อไปแล้ว นายช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ได้เลย บอกฉันเลยว่านายต้องการอะไร คือ พอถึงฤดูร้อน บางทีนายน่าจะไปเรียนดนตรี เรียนไวโอลินซะบ้าง สัตว์ตัวอื่นเขาจะได้ไม่ต้องทนมากเกิน <laughs>
Addis Ababa.